อุ้ยซีนนี้ขอเลยผมกับสมุย รู้สึกว่าเป็นอะไรที่เกินความคาดหมายผม
โชคดีที่เข้ามาได้ เพราะว่ามันเป็น location ที่สวยอะทะเลมันอาจจะไม่ได้เป็นภาพที่เราคิดไว้
คือจะต้องเอาเรือกลับเข้าฝั่งก่อนที่จะมืดทำยังไง เพราะตอนนั้นเราก็ไม่รู้ด้วย
โอเคทุกคนตอนนี้ซื้อของกินมาเรียบร้อยแล้วนะฮะผมเดี๋ยว เราพักรถเสร็จซื้อของกินแล้วเราก็จะขึ้นไปที่พัทยาแล้วก็ไปตรง แหลมบาลีไฮไปขึ้นเรือยอชต์ตรงนั้นนะฮะแล้วเดี๋ยวเราไปเจอกันตอนนี้ซื้อของเรียบร้อยแล้วโอเค ไปเจอกันที่พัทยา
ปล่อยกล้องลอยปล่อยกล้องลอยลอยไป
ตรงกล้องครับทุกอย่าง
โอ้ยออกกองสนุกมากครับ 3 วันที่ผ่านมา ผมว่าวันแรกวุ่นวายที่สุด รู้สึกว่าจะต้องไปถึงตอนบ่ายโมงประมาณนี้ที่ตาม schedule ที่เขาวางไว้ เราไปถึงในช่วงที่มันร้อนเกินไปเราเลยแบบงั้นร้อยมันเย็นอีกนิดนึงร้อยเรือยอชต์มันเตรียมเขาให้เตรียมพร้อมไปก่อนเงี้ยแล้วค่อยออกไปก็ประมาณบ่ายสองครับเป็นประมาณบ่ายสองก็ late ไปนิดหน่อยไม่เป็นไร
ว่า วันแรกเนี่ยปรับตัวไม่ค่อยได้ คือเราไม่ได้เป็นแค่นักแสดงหน้ากล้อง เรายังต้องมาคอยดิวงานกับเพื่อนด้วยแบบว่าเออต้องทำอะไรบ้าง
เราขอโฟมหน่อยได้ไหมครับขอโฟมหน่อยได้ไหมครับตรงนี้
ได้ครับ เชื่อยังว่าฉันทำทุกอย่าง
สวัสดีครับ ชื่อโอมนะครับ หรือในนามของแมวโอมนะครับ ตอนนี้ ทำอาชีพเป็น editor แล้วก็ตากล้องอยู่ โปรเจกต์ครั้งนี้ประสานงานกับแฟรงค์เลย เพราะว่าแฟรงค์แทบจะเป็นทุกอย่างของงานนี้แล้ว วันหนึ่งเนี่ยหลังเลิกงานหรือหลังที่จะตัดงานประจำเสร็จเนี่ยก็คือจะโทรคุยกับแฟรงค์ประมาณแบบสูงสุดคือประมาณ 3 ชั่วโมง อย่างน้อยคือประมาณชั่วโมงครึ่งอะต้องคุยกันแบบเกือบทุกวันเพราะว่า
วันแรกอาจจะยังมีแบบ moment ที่แบบไม่ค่อย joy บ้างไม่ค่อย joy แบบว่าบางทีเราอยู่หน้ากล้องเรา joy แล้วเราสวิตช์แบบเอ้ยสนุกตามเนื้อเพลงตามอะไรเพราะจริงๆมันแค่ยังแบบจัดการความรู้สึกยังไม่ได้เลยแค่นั้นเลย
บอกเลยว่าแฟรงก์ก็คือสามารถ standby ได้ 24 ชั่วโมง เที่ยงคืนตีหนึ่งอ่ะก็โทรหาแฟรงค์แฟรงก์ก็จะรับ น่าจะเป็นคนเดียวที่ถ้าขาดคนนี้ไปก็คืองานชิ้นนี้ก็จะไม่เกิดขึ้นมา ก็สามารถ standby ได้ตลอดเวลาแล้ว หรือไม่ก็จะไม่ได้ราบรื่นขนาดนี้
ไม่เหมือนไปเราอยากอยู่ที่เราไปเล่นแล้วไปถ่าย มันร้อนก็ดีแต่มันแบบชิลกว่าที่ผมคิดตอนนั้นก่อนที่ผมจะไปก็แฟนบอกว่าตอนนี้ยังเต้นไม่ได้อะไรนู่นนั่นแต่แบบไปออกกองไปแบบไปถ่ายจะร้อนมากๆทุกอย่างมันจะแบบยากมากก็ไม่ได้เป็นอย่างที่แบบพี่แฟนพูดไปทั้งหมดเลย
เอ๊ะ พร้อมไหมพร้อมแล้วหนึ่งสองสามแล้วไปโอเคปะเดี๋ยวนะไปไหมไปนะมานับนะ1 2 3ไป โอ้ ขออะไร
คนรู้หรือเปล่าว่าเรามีเวลาถ่ายอีกไม่ถึงชั่วโมง
รู้แล้ว
รู้แล้วแล้วคุณรู้สึกไงบ้างครับ
สถานการณ์ตอนนี้ก็คือตื่นเต้นมากตื่นเต้นมากมากไม่ได้ตื่นเต้นขนาดนั้นแค่แบบแค่รู้สึกว่าทำอะไรไม่แค่รู้สึกว่าทำอะไรไม่ถูก จะไปถึงอย่างที่บอกว่าเราไปบ่ายแล้ว แล้วก็พอไปถึงนั้นก็ประมาณ 3-4 โมง เรามีเงื่อนไขหนึ่งก็คือจะต้องเอาเรือกลับเข้าฝั่งก่อนที่จะมืดทำยังไง เพราะตอนนั้นเราก็ไม่รู้ด้วยว่าใน process งานที่เรามีอยู่ บางจุดก็ต้องแบบทอนไปให้เหลือแค่แบบช็อต2ช็อต take 2 take อะไรทำนองนี้เพื่อให้ ถ่ายได้ครบทุกคน
บอกว่าปัญหาผมตอนนี้ก็คือตาลืมไม่ขึ้นนะใส่แว่นกันแดดทั้งวันพอออกมาข้างนอกเจอแสงแล้วตามันหลี
มองนี่ มองนี่มองนี่ เปิดตามึงเปิดตาอย่างนี้ มึงฉีดโบท็อกมาเหรอ เปิดตาอย่างนี้ อย่างนี้ มึงพี่ต้าเปิดตาพี่ต้าพี่ต้าหลีตาพี่ต้าหลีตาพี่ต้าหลีตา
บอกเลยว่าประสาทตาผมไวมากซ้ายขวาซ้ายขวา
3 2 1ไป
ประสบการณ์การขึ้นเรือยอชต์กับเพื่อนทั้ง4คนไปถ่าย MV
ก็เหมือนได้กลับบ้านเก่าอะไรเงี้ย สมัยก่อนเนี่ยมีเรือยอชต์อยู่ที่บ้านอะไรเงี้ย ก็แบบนั่งคนเดียวใช่ไหมแต่พอมีเพื่อนมาแล้วแบบบ้าเหรอ ไม่ใช่ <laughs> ก็คือ รู้สึกว่าเป็นอะไรที่เกินความคาดหมายผม มันเป็นอะไรที่เซอร์ไพรส์
น้ำมาทุกคน
ด่วนเลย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  พี่จ๋า
มีแบบได้กระโดดน้ำอะไรอย่างงี้บ้างไหม
อุ้ยซีนนี้ขอเลยผมกับสมุยเฮ้ยเราก็เป็นพี่ชายมันเรื่องอะไรเราจะยอม ถอดปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บไปเลยสองคน
สวัสดีครับก็ตอนนี้พวกเรา ผมกับสมุยครับจะเป็นฉากโดดน้ำอ๋อคือให้พร้อมกันเลยใช่ปะ
หนาวเหรอพี่หนาวหนาวหนาว โอเคต้องแบบอย่างนี้เนาะ
จมนะไม่มีชูชีพเลยนะแล้วก็เอาไม่มีใครทำแล้วมีแค่เราสองคนก็เอาเลยครับ ตูมโดดน้ำกันแบบล้นๆเลย ฟินมาก รู้สึกดีเพราะอากาศมันร้อนเราก็โดดไปก็เย็นสบายมันดีตรงที่ว่าฉากนั้นอะทุกคนก็เห็นว่าโอเคทุกอย่างมันเสร็จหมดแล้วไงแล้วฉากนั้นจะเรียกว่าเป็นฉาก secret เนี่ยเป็นแบบฉาก special ถ้าเกิดสมมติเวลาทันน่ะก็ทำได้ถ้าเวลาทำก็ถ้าเวลาไม่ทันก็ไม่ทำแต่บังเอิญว่าเฮ้ยเวลามันเหลืออยู่ก็เลยอ่ะโดดไหมชีต้าสมุยโอเคโดดเอาเลยฮะก็คิดว่าไฮไลท์ของเพลงนี้นี่
ที่เรามากันก็โชคดีนะฟ้าเป็นใจมากๆแบบฟ้าเปิด เราทำอะไรได้เราก็แบบทำเต็มที่ไปรอลุ้นวันพรุ่งนี้ดีกว่า ไปติดตามกันครับ
ตื่นมาแต่งหน้าแต่กี่โมง
ไม่ได้ตื่น ไม่ได้นอน
ทำไมไม่นอน
นอนไม่หลับครับ
เราจะไปกันที่รถบ้านใช่ไหมน่าจะใช่ที่นั่งเคยมาสเกลโลแล้วก็เลยแบบจำทางเข้าได้การแข่งกับเวลาสุด เพราะว่าฟ้าก็คือสางมาก
พระอาทิตย์ขึ้นแล้วนะตอนนี้ เราจะไม่มีสีพระอาทิตย์แล้ว
หวังว่าวันนี้จะผ่านไปได้ด้วยดีนะ
ได้ข่าวว่าห้องเธอคือไม่ได้นอนเหรอ
โอ้โหเรียกได้ว่า รู้ดีนี่
เออ
ต้องตื่นตี 2มันงงตรงที่ว่าเฮ้ยเราต้องตื่นตี 2เลยนะเว้ย แล้ว 3-4 ทุ่มตอนแรกก็แบบเพลินๆอาบน้ำกันคุยกันไม่ดึกไม่ดึกพอมาดูเวลาทีเฮ้ยเพื่อนแต่เราต้องตื่นตี 2กันนะพี่แฟรงก์ก็มาละโบ๊ะบ้าโบ๊ะบ้าเปิดประตูเข้ามาสมุยชิต้าจุงรีบพายังจะนอนอยู่แล้วเนี่ยฮะแปะโบ๊ะบ้าโบ๊ะบ้าโบ๊ะบ้ามึนไปหมดฮะผมก็โอเคไม่เป็นไรในเมื่อเขาอยากรีดผ้าก็รีดไป ปื๊ด ปื๊ดเสร็จภายใน2 วิแต่ละตัว
นี่คือหมาทะเล
เออ
ชื่ออะไรครับ ชื่ออะไรครับช่วยเก็บขยะหน่อยแล้วไป ไปเร็ว ไอ้ไล่ ยอ ยอ ยอ
ตั้งแต่ฟ้ายังไม่สว่างจนถึงตกเย็น5-6 โมงเย็นเลย หน้ามืดง่วงนอนไอ้แฟนบอกสมุยอย่านอนนะถ้านอนแล้วตาจะแดงอย่างนี้พี่เอาจริงเหรอเราจะไม่นอนจริงเหรอเปล่าแล้วจะเริ่มกองไปถึงที่ระยองก็ประมาณแบบ5 ทุ่มเที่ยงคืนอะไรเงี้ยได้นอนไป2-3 ชั่วโมง
ไม่วันนั้นเราถ่ายระยอง
เออใช่
ก่อนจะถึงระยอง
ออกมาถึงเสร็จวันที่สองวันที่จะถ่ายที่สามวันที่หนึ่งอ่ะเราต้องนั่งรถไปนอนที่ระยองไง
ไม่ละอันนี้คือเล่าวันที่สอง
ใช่ไงจากพัทยามาระยองก็ประมาณ5 ทุ่มเที่ยง แล้วใช่ไหมล่ะเออนี่แหละถูกแล้ว
ในส่วนของวันที่2นะครับในส่วนของรถบ้านและซีนทะเลต่างๆก็คือออกกันตั้งแต่ตี 5ซึ่งเป็นการออกกองที่เช้ามากพอไปถึงทะเลมันอาจจะไม่ได้เป็นภาพที่เราคิดไว้แต่ก็โอเคนะในส่วนของรถบ้านเราก็ได้ ตามแผนนะเพราะว่าเราก็ถ่ายตามเวลาเป๊ะๆๆๆแต่มันจะมีอุปสรรคนิดนึงที่ในส่วนของพื้นทรายที่มันทำให้การเต้นมันเต้นลำบากนิดนึงเพราะคนถ่ายก็ลำบากเพราะคนถ่ายก็ต้องถอยตามคนเต้นเหมือนกันมันก็ อาจจะเขาเรียกว่าอะไรพื้นทรายมันเป็นอุปสรรคมันก็ได้ทำให้แบบภาพแบบไม่ได้ตามที่เราคิดไว้สักเท่าไหร่เพราะว่าในการมูฟกล้องอะไรเงี้ย ถ้าพื้นมันไม่เรียบการเดินมันไม่โอเคเงี้ยสิ่งที่เราคิดไว้มันก็ ถูกลดทอนลงไปนิดนึง
คนที่ต้องพกแว่นดำอยู่แล้วปกติเพราะว่าตาผมมาสู้แสงไม่ค่อยได้ถ้ามันไม่ได้ก็ต้องใส่แว่นนะทุกคน แต่จะพยายามไม่ใส่แว่นพี่แฟรงค์ไม่ให้นอนด้วยครับทุกคน ใช่พี่แฟรงค์บอกเลยว่าห้ามนอนเด็ดขาด 10 นาทีก็ห้าม
จะเรียกว่า lip sync ก็ไม่เชิง lip sync อาจจะแบบเป็น feel แบบ โยกโยก dance dance อย่างเงี้ย เท่มาก ติดตามกันนะฮะ
ถ้าน้องไม่ไหวก็คือไม่ไหวเราพร้อมที่จะตัดซีนอะไรออกไปได้เลยเราพร้อมที่จะเปลี่ยนแปลงในหัวตอนนั้นเราจะคิดว่าสมมติถ้าเราน้องพาน้องกลับไปตอนนี้เราต้องถ่าย4 คนก่อนเลยไหมแล้วเดี๋ยวค่อยวันที่น้องไหวเราค่อยกลับมาแก้ซีนกันเลย คือตอนนั้นเราคิดเผื่อขนาดนั้นเลยแค่แบบนั่งรถไปแต่พอเจอหน้าน้องแล้วแบบ เก่ง คือตัวน้องเองก็เป็น feel แบบ ไม่เป็นไรน้องพูดว่าไม่เป็นไรพี่ทำงานก่อน เพราะแบบคือช่วงถ่ายทำเราจะเป็นคนจู้จี้เราเป็นคนขี้บ่นนะเราแค่จู้จี้ในการบอกว่าอย่าทำแบบนั้นอย่าทำแบบนั้นนะอย่า อย่างเงี้ย
นี่คือคนสุดท้ายของห้องเหรอ
ใช่ลืมไม่แขวนของสำคัญได้ยังไง
เมื่อวานนอนเต็มอิ่มไหม8 ชั่วโมงครบไหม
ไม่
ทำไมไม่ครบ
เพราะสุดท้ายนอนไม่ค่อยหลับอยู่ดี
ได้ข่าวว่าเก็บเรียบร้อยสุดแต่ลืมผ้าเช็ดตัวเหรอ
ผ้าเช็ดตัวไหน
สีเทาอะของใคร
ผ้าเช็ดตัวไหนกันไม่ใช่ตัวของใครกันผ้าเช็ดตัว
ไปดูในรถ ที่ได้ไม่ได้เอาผ้าเช็ดตัวมาใช่ไหม
อ๋อของพี่แฟง
อ๋อของพี่แฟงแล้วที่ได้ยืมพี่แฟงมา
อ๋อพี่แฟงให้ยืม
แล้วถ้าลืมเอากลับ
ผมไม่ได้ยืมพี่แฟงพี่แฟงให้ยืม ใช่ลืมเอากลับนะ หัวร้อนหัวร้อนหัวร้อนแต่เช้า บ่นกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊ก
เอออะไรนะ
หัวร้อนหัวร้อน
เป็นไงบ้างฮะร้อนไหมตอนอยู่ข้างในมันแดดมันดูไม่ค่อยร้อนอ่ะพอเปิดประตูปุ๊บ ชัดเจน
ร้อนเลยเหรอตอนนี้ร้อนมากเลย วันนี้เราจะถ่ายเสร็จ
ไม่เกิน
ตี 2
ใช่เพราะว่าเราจะได้ฉากกลางคืนด้วยไงเวลาเต้นกลางคืนด้วยอย่างเงี้ยมันก็จะเป็น summer midnight summer เดี๋ยวคิดว่าถ้าเกิดเราพวกเรามีชื่อเสียงเมื่อไหร่เราจะเปิดธุรกิจเซเว่นที่นี่ก็ตั้งที่นี่นะ
ตั้งกลาง
วันที่3นะครับโชคดีที่เข้ามาได้เพราะว่ามันเป็น location ที่สวยอะแต่ก็มีการถกเถียงกับแฟนนิดนึงว่าเฮ้ยเราจะถ่ายเห็นภูเขาดีไหมหรือเราจะถ่ายเห็นน้ำสุดท้ายทุกคนก็ ลงความเห็นว่าเป็นภูเขาดีกว่าและในส่วนของการถ่ายก็บอกเลยว่าเหนื่อยใกล้เคียงกับคำว่าหงายอ่ะเพราะว่าจะเป็นลม แต่โชคดีที่มียาดมติดไปก็เลยดมได้
เดี๋ยวต้องงับปากให้เยอะนิดนึง
ผมเวอร์อะ
นี่ไง handheld ที่แบบฝึกลงมา
แต่ว่าพอเลนส์วายหลักมันยังไม่ค่อยดีอ่ะอาจจะต้องเอาอีกสักรอบหนึ่ง ฮึบจุงมาทุกคนเลยดูด้วยมา
Sandbox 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 เย้ ตอนจบมักจะเป็น
จองแล้วครับทุกคน
ทำไมต้องเป็นเราสองคนอีกแล้ว ไม่เป็นเราสองคนอีกแล้ว
ต้นจนจบ
เหลือกันอยู่แค่นี้
ไปก่อนแล้วครับทุกคน
ปิดแล้ว Sandbox Project เพลงแรกของเรานะครับ เพลงฤดูเรา
ใช่
Summer
I like you summer I like you summer 3 วันกับการถ่ายโปรเจกต์นี้นะฮะ
มีไงวันนี้คือมันเหลือประมาณ 30% มันเป็นฉากเต้นล้วนๆแล้วก็คิดว่าทำออกมาได้ดีเลยครับดีใจไหม
ดีใจ
เป็นเพลงแรกที่พวกเราได้ทำงานร่วมกัน ทุกคนเลยนะครับ
ใช่ยังไงก็ฝากเพลงของพวกเราด้วยครับ เพลงฤดูเรา I like you summer นะครับของเราโปรเจกต์ Sandbox ฝากทุกคนไปกับท้องฟ้าสวย
I like you summer.
ตอนนี้ก็เป็นวันที่ 3 และพวกเราก็ถ่ายเสร็จเรียบร้อยแล้ว เย้ ปิดกล้อง ครับผมก่อนอื่นนะครับก็ต้องขอบคุณทุกๆคนนะครับที่มีส่วนร่วมในโปรเจกต์นี้ทั้งเบื้องหน้าและเบื้องหลังที่ support พวกเรารู้สึกไงบ้างครับ
ผมจะบอกว่ารู้สึกเนี่ยคือความรู้สึกตอนนี้ก็คือแบบทั้งเหนื่อยแต่ตอนนี้แบบพอมองไปรอบๆเนี่ยหายเหนื่อย
นี่อาจจะบอกว่าเป็นครั้งแรกของผมด้วย เป็นโปรเจกต์ที่เหนื่อยแต่ว่าเราก็อยากให้ทุกคนได้ดูสิ่งที่ดีที่สุดจากพวกเราแล้วก็เป็นประสบการณ์ที่คุ้มมากที่ได้อยู่กับพวกพี่ทุกคน
ต่อก็ถือว่าเป็นครั้งแรกเหมือนกันครับ เป็นประสบการณ์ใหม่ ๆ เลยที่เกิดขึ้นในชีวิต เตรียมตัวกันมาหนักมาก แล้วก็
เราทุกคนก็สู้กันเต็มที่ จบวันนี้ก็รู้สึกว่าภูมิใจมากๆ ที่ได้มายืนตรงนี้นะสำหรับชิต้าชิต้าก็ขออยากปิดท้ายด้วยกันนะครับเพราะว่าก็เปิดใจให้พวกเรานะครับ เด็กน้อยตัวเล็กๆทั้ง 5 คนด้วยนะครับก็อยากให้ทุกคน support พวกเราด้วยนะครับ เราก็ตั้งใจทำเต็มที่แล้วคาดหวังว่าอีกไม่นานจะได้เห็นกันแล้วว่าจะเป็นยังไงนะครับ
ครับผมสุดท้ายนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์กดไลค์ กดไลค์กด subscribe นะครับผม ที่นี่เลย เย้
จบไปด้วยท้องฟ้าฝากให้ทุกคนที่มาดูนะครับ ท้องฟ้าสวยๆนี้ฝากให้ทุกคนดู แล้วเจอกันครับผม
บ๊ายบาย
ชิง
ตัวตัวกวนเจ้า
เย้